สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผม อยู่กับผมช่องเสี่ยแบงค์สายจกนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า สองร้อย รุ่น หก นะครับผม เอาคันนี้ก็ดีทุกอย่างยกเว้นรั่วกับเยิ้มนะพี่น้องนะ อันนี้แก้ไม่หาย ตัวนี้นี่เป็นกระบอกจากเหล็กตุรกีนะพี่น้องนะ เฮ้ยใช่ป่าวว่ารถตุรกีหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้โห เหล็กตุรกีนะพี่น้องนะ ดูจากโคนบูม อันนี้อะไรเนี่ยเขาเรียกโคนเขาเรียกอะไร อ๋อปลายกระบอกนะพี่น้องนะ รั่ว อันนี้แป๊บนี่ อันนี้เอาไว้ตีลูกค้าเวลาไม่จ่ายเงินนะพี่น้องนะ ใช่เปล่าวะ <laughs> โอ้ รุ่นนี้นี่ จระบี จระบีดีทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียว ไม่ได้อัด โอ้ย คันนี้ขายอยู่ที่ในราคาหกเฮ้ยหกแสนเท่าไหร่ปะ
ไปเจริญโชคว่าน่ะพี่แบงค์
หกแสนแปดฮะ
ไปเจริญโชคนะ
ครับ
พอได้ค่าเหล้าค่าเบียร์ไปนะ
เฮ้ย ขายได้ป่าวะ ชั่งกิโลได้ป่าวะ ชั่งกิโล
อยู่โลละห้าบาทเนี่ย
เนาะ ได้อยู่นะเนี่ย เอาขึ้นเทรลเลอร์เลยทางนั้นนะ ขึ้นไปวันนี้แหละ บุ้งกีนี่ แปะด้วยเหล็กอาดิดาสเฮ้ย ใช่วะรองเท้านี่หว่าเด็กเนาะ โอ้ ไม่ใช่นะพี่น้องนะ โอ้ ผิดผิดถูกถูกโทษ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  อย่าเพิ่งตกใจนะพี่น้องนะ อันนี้ฟันนี่สั่งมาจาก เมนเมนบออันนี้อีหยังวะอยู่ไต้หวันไต้หวันเหล็กไต้หวันนี่เหล็กไต้หวัน แม่นนะเหล็กไต้หวันนี่ โอ้โหรถ
พอดีเราพี่น้อง
บุ้งกีนี่จะยู่ยู่หน่อยเพราะว่าเนื่องจากเราเอาไว้มุมนี้น่าจะไว้กดเข็มหรือเปล่า ให้เลือกมุมนูนเอานี่ซื้อได้เลยนะ นี่ครับคนจะมาซื้อครับเอาเทรลเลอร์มารอใส่เรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วครับ
อืมนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูช่วงล่าง
ไปเขาเบิดแล้ว
โอ้
ยังยังดอก
หกหกแสนไอหกแสนสี่บูมนี่ตรงนี้เขาไม่อาจจระบีนะเพราะว่ารุ่นนี้ไม่ใช้จระบีฮะ
มันมีเหตุผลยังไง
<laughs> ขาย
หัวหัดไปแล้ว
เออขายขายเพราะว่ารุ่นนี้ไม่อัดจระบีเพราะว่า
อัดเองไหนหัวอัดตอนไปใส่ซูมิโตโมะนี่
เฮ้ยแมนบ่เขาถอดไปใส่ซูมิโตโมะติวะ
โอ้ยทำท่าอะไรตัว
โอ้ตายแล้ว
พกไปยินเบิดละ
โอ้เนาะอันนี้เป็นโคมัสุรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ แมนบ่วะเฮากับมั่วคือกันเด้เนี่ยเอาฮาๆนะพี่น้องนะอย่าไปจริงจังอะไรมากมายจริงๆก็จริงๆนี่แหละแม่งสลักใหญ่กว่าของเฮาอีกว่ะเนี่ยสลักตัวนี้ใหญ่มากเลยนี่โอ้ฮะเนาะสลักใหญ่เถอะวะ นมใหญ่เอ้ยไม่ใช่สลักใหญ่พี่น้อง <laughs> โอ้โหจาระบีรุ่นนี้นี่หนึ่งปีอัดทีหนึ่งนะพี่น้องนะ อันนี้ลุงไฟเขาไม่ได้พกไว้ วิวิตีเจ้าของงานเขาไว้ดูดกัญชาเนี่ยไว้นั่งไอ้ตรงนี้จุดนี่นี่ช่วงนี้จะเอาไว้จุดพี่น้องเนี่ยไฟแช็กลนนะพี่น้องนะลนแล้วก็ต่อสายใส่ตรงนี้เลยนี่ อ่าเห็นนะ ยอดนิยมพี่น้องเอ้ยโอ้ยสนใจนี่มาซื้อได้นะพี่น้องนะรุ่นนี้มีให้เราเลือก หลายรูปแบบ
นี้ไม่ดีรุ่นนี้ไม่ดี
<laughs> ถ้า ถ้าเราเราชอบความสูงก็ดูดตรงนี้นี่
ตะปูตอกแล้วก็สายรัดดิ
<laughs> จะพูดตัวเขาสายรัด โอ้ยแท็กแท็กนี่สั่งมาจากเหล็ก ตุรกีนะพี่น้องนะนี่ หลวม หลวมทั้งคันเลย มีอะไร โอ้โห
ตัวเขารับปูเนี่ย
เขาเขาเขาเรียกอะไรวะเรียกเรียกเรียกใบแท็กเนาะ เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้นี่จริงๆภายในเก๋งนี่ที่รั่วออกมานี่
จักตีนแมวไง
เป็นน้ำมันพายนะพี่น้องนะ <laughs> โอ้ย อ๋อสองร้อยรุ่นหก อือหือ รถสภาพดีนะพี่น้องนะพร้อมใช้งานนะพี่น้องนะซื้อได้เลยนะพี่น้องนะใครที่สนใจติดต่อก็ ติดต่อผมเข้ามาได้ที่ช่องทาง YouTube เลยนะครับ โอ้ไอรุ่นนี้นี่พกมาทุกอย่างพร้อมกับความลำบากแล้วก็พร้อมซ่อมนะพี่น้องนะ
ก้อนรักก็มี เรือแล้วก็ใบพายนะ
โอ้อุปกรณ์หลักบริษัทนี้ไม่ยากเจ้าของเขาบอกแล้ว ซื้อรถผมพร้อมกับเครื่องมือเขาแถมเครื่องมือมาให้ด้วย
ระบบไฟนี่ต้องแต่งนะพี่น้องนะถ้าไม่แต่งสตาร์ทไม่ติดนะพี่น้องนะ
<laughs> โอ้ระบบไฟต้องแต่ง
ถ้าไม่แต่งสตาร์ทไม่ติดนะพี่น้องนะ
อืมระบบไฟต้องแต่งต้องต้องต้องถอดไอ้นี้ออก ถอดไอ้ที่ครอบมาออกพอเวลาเราเช็คเดี๋ยวมันจะไม่ติด ไม่หมายถึงกุญแจ สวิตช์กุญแจ
โอ้ยไปไกลแล้วบ้านนี้
<laughs> โอ้
บ่ใส่บ่ได้หมวกกันน็อกเดี๋ยวโดนปรับ
รุ่นนี้นี
ไปบ่อกแบตเตอรี่หน่อยเนอะ
รุ่นนี้นี่ราคาอยู่ที่หกแสนสี่นะพี่น้องนะใครจะซื้อก็ซื้อนะแต่เสี่ยแบงค์ไม่ซื้อนะพี่น้องนะเพราะว่าไม่มีกุญแจที่จะซ่อมนะพี่น้องนะถอดเยอะเหลือเกิน <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับขำๆครับหัวเราะกันช่วงวันทำงานครับ bye bye ครับ